สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเหรียญ2บาทนะครับ ที่เป็นเหรียญใหม่เอี่ยมเลยนะครับเหรียญนี้อาจจะเป็นเหรียญเก่านะครับถ้าคุณอยากสะสมแล้วก็อยากลงทุนนะครับให้ได้กำไร ขอแนะนำให้ไปที่โรงกษาปณ์รังสิตนะครับ นะ รีบไปแลกเหรียญ2บาท รัชกาลที่9ปี 2559 ซึ่งเป็นปีสวรรคตของรัชกาลที่ 9 แล้วอีกไม่นานเกินรอภายใน 4-5 เดือน นะเหรียญรัชกาลที่ 9 ก็จะหมดไปจาก นะ กระทรวงการคลังซึ่งเป็นเหรียญใหม่นะครับก็จะไม่มีนะครับ ก็อาจจะมีการหมุนเวียนแล้วก็เพราะว่าเราจะเปลี่ยนรัชกาลเป็นรัชกาลที่ 10 แล้วนะครับเหรียญก็คงจะเปลี่ยนโฉมหน้าไป เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากสะสมเป็นเหรียญ ใหม่เอี่ยม UNC นะครับพ่อค้าคงไม่แนะนำท่านแน่เพราะท่านจะเป็นผู้คู่แข่งกับพ่อค้า ถ้าท่านเก็บไว้ แล้ว ท่านก็จะสามารถปล่อยได้ภายใน 1 ปี นะครับถ้าราคามันดีท่านก็ปล่อยเสียเลยนะครับเพราะการเก็บในระยะยาวนะราคาเหรียญมันมีขึ้นมีลงครับขณะที่กำลังฮิตสุดขีดมันก็จะขึ้น นะวิ่งแบบไม่หยุด แต่พอมันหยุดแล้วทีนี้จะรอมันขึ้น นะ ยากครับเพราะฉะนั้นหลายคนก็ปล่อยทิ้งแล้วราคาลงแล้วค่อยกลับมาซื้อใหม่ นะครับเพราะเขาเรียกว่าเป็นการลงทุนเหมือนการเล่นหุ้นครับเพราะฉะนั้นนะอยากให้ท่าน รู้จักฉวยจังหวะโอกาสเพราะอีกไม่นาน ใน กองกษาปณ์กระทรวงการคลังเหรียญรัชกาลที่ 9 ก็จะหมดไปครับ นะท่านรีบไปแลกเหรียญใหม่มาเลยครับนะจะแลกสัก 1,000 เหรียญ 10,000 เหรียญก็แล้วแต่ท่านนะตัดสินใจแต่เป็นการลงทุนที่ คุ้มค่าแน่นอน นะครับ นะเพราะว่าถ้ามาเก็บไว้ต่อไปเหรียญในท้องตลาดจะเป็นเหรียญที่ ผ่านการใช้งานแล้ว นะราคามันจะได้ไม่ดีแต่ราคาเหรียญใหม่แน่นอน ไม่ว่าอีกนานต่อไปยิ่งนานราคามันก็ยิ่งเพิ่มขึ้น นะครับ แล้วแต่ท่านว่าจะเก็บลงทุนนานเท่าไหร่ เพราะ Toy Free for Kids ระยะนี้ระดมสมองทุกส่วนออกมาแนะนำท่านให้เก็บเหรียญนะครับก่อนที่เหรียญใหม่เอี่ยมจะหมดจาก นะ กองกษาปณ์นะท่านรีบไปแลกมาแล้วก็เก็บไว้นะครับนะไม่ว่าจะเป็นเหรียญ นะ2บาท5บาท10บาท หรือธนบัตรก็ตามแต่นะครับ จึงขอแนะนำนะให้ท่านรีบ ไปแลกมาเก็บไว้เป็นที่ระลึกหรือจะไว้แจกก็ตามแต่ในอนาคตนะมันมีค่านะครับ นะเป็นสมบัติ นะของท่านสมบัติของชาตินะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับ